ดราม่าของคุณกมลพรไปละดราม่าของผมกันบ้างคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นใน
จ้ะ
Facebook Live หรือว่าใน YouTube ได้นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคงได้เห็นภาพของมิสแกรนด์เม็กซิโกแล้วแหละเธอถ่ายภาพชุดว่ายน้ำแบบเว้าสูงเลยนะคู่กับพระพุทธรูปแต่ไม่ได้อยู่ในวัดนะฮะคุณผู้ชมอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งน่าจะเป็นที่เม็กซิโกแหละเพราะว่าเธอยังไม่ได้มาถึงเมืองไทย
ค่ะ
แล้วสถานที่แห่งนั้นเนี่ยได้เอาพระพุทธรูปนะฮะองค์ใหญ่พอสมควรนะครับก็คือเท่าตัวเธอเนี่ยนะฮะได้ตั้งอยู่ที่ริมสระว่ายน้ำซึ่งภาพที่ออกมามันต้องใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้วเพราะพระพุทธรูปไปอยู่ข้างสระว่ายน้ำ
อืม
พอภาพมันออกมานะฮะชาวเน็ตก็แตกกันเป็นสองเสียงเลยนะครับทั้งเสียงแรกบอกว่าเฉยๆเสียงต่อมาก็บอกว่าเธอควรจะทำการบ้านหน่อยมาประกวดในเมืองไทยทำแบบนี้ไม่เหมาะสมครับ ยังไม่ทันได้เริ่มประกวดเลยนะฮะสำหรับ Miss Grand International สองพันยี่สิบ นะครับประธานผู้ก่อตั้งอย่างคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะฮะก่อนหน้านี้คุณณวัฒน์เนี่ยมีการจัดการแถลงข่าว Miss Grand International เรียบร้อยแล้วนะฮะที่จะมีการแบบจัดที่เวเนซุเอลาเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่ามันจัดการประกวดไม่ได้ก็เลยไปไปมาๆเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยนะครับซึ่งก็จะมีสาวงามกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกเนี่ยบินมาแต่ไม่ใช่ว่าประกวดได้เลยนะ
ค่ะ
บินมาก็ต้องเข้า state quarantine กักตัว สิบสี่ วันก่อนจะเริ่มกิจกรรมตลอด หนึ่ง เดือนในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ประกวดรอบตัดสินในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่โชว์ดีซีฮอลล์นั่นเองนะฮะแต่ละคนสวยมากคุณกมลพร
ค่ะ
ของประเทศไทยก็สวยน้องน้ำ
อืม
น้องน้ำก็เป๊ะปังมากมีสิทธิ์แบบมงลงนะประเทศไทยเนี่ยล่าสุดเพจนางงามเบิ่งนางงามมีการเผยภาพของ ไอ จี Story แองเจล่า จูเลีย มิสแกรนด์ เม็กซิโก สองพันยี่สิบ นะฮะ แล้วก็เป็นผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ที่กำลังจะบินมาประกวดในประเทศไทย เธอสวยมากเห็นไหมฮะ เธอสวยมากนะครับ
สวยสวย
เธอได้ปล่อยภาพแล้วก็คลิปวิดีโอชุดว่ายน้ำเว้าสูง ภาพนี้แหละคุณผู้ชมฮะที่กำลังถ่ายรูปข้างพุทธรูปในลักษณะเอามือจับที่บริเวณหัวไหล่แล้วก็เอาตัวพิงพระพุทธรูปอีกด้วย เห็นภาพแบบนี้นะฮะ บางคนเขารับไม่ได้นะ
ค่ะ
ว่าไม่เหมาะสมนะครับ แถมยังวางขาไว้บนฐานของพุทธรูปอีกด้วย อยู่ที่สระว่ายน้ำในโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งทางโรงแรมนั้นได้ตั้งพุทธรูปอยู่ใน swimming pool หรือว่าอยู่ที่สระว่ายน้ำแฟนนางงามในประเทศเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนชัดเจนเลยนะฮะคอมเมนต์มากันแบบพรึบๆๆแบบนี้คุณผู้ชมทั้งฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมองว่าสาวงามตีโจทย์แรงไปคือจะเอาใจคนไทยนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้ามองในภาพรวมมันก็ไม่เหมาะสมอย่างเรื่องศาสนามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจะทำอะไรควรศึกษาให้มันดีๆก่อนเพราะคนส่วนใหญ่ ไม่โอเคเขาบอกคนส่วนใหญ่ไม่โอเคคนไทยคนพุทธอ่ะเห็นแล้วแบบสะเทือนใจซึ่งนางงามต้องศึกษาวัฒนธรรมของประเทศเจ้าภาพด้วยว่าประเทศเจ้าภาพนั้นเนี่ยศาสนาประจำชาติก็คือพุทธศาสนานั่นเองด้านแฟนนางงามอีกฝ่ายหนึ่งก็แสดงความเห็นว่านางงามไม่ทราบและเรื่องนี้ไม่ควรเอาเป็นดราม่าอีกทั้งพุทธรูปที่นางงามเม็กซิโกถ่ายทางโรงแรมประดับไว้ที่ริมสระว่ายน้ำ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมิสเม็กซิโกเองเธอก็คงไม่ได้ทราบนะฮะ
อืม
ก็เหมือนว่าอยากจะเอาใจคนไทยเลยถ่ายรูปออกมาหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมของคนไทยไหม
ค่ะ
มีคนเม้นบอกว่าควรจะดูนางงามรุ่นพี่เวทีอื่นๆที่เขาเคยมาประกวดที่เมืองไทยอย่างแคทริโอนาเกรย์ใช่ไหมฮะเขาก็จะมีการแบบทำวิดีโอสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยสุดท้ายก็มามงลงในบ้านเรา
อ่า อ่า ใช่
อันนั้นเวทีของ เอ็ม ยู
ค่ะ อย่างเวทีหลายเวทีปีก่อนนู้นก็มีนางงามญี่ปุ่นคนหนึ่ง
ฮะ ฮะ ครับ
ก่อนจะมาก็ทำการบ้านมาดีถ้ามองถึงเรื่องของของการเข้าแข่งขันในพื้นที่นั้นๆ
อืม ฮะ
หรือบริบทนั้นๆน่ะ
ครับ
น่าจะทำการบ้านเยอะกว่านี้แต่ถ้าจะไปพูดถึงว่าอ้าวถ้ามองบริบทของสระว่ายน้ำแล้วมีพระพุทธรูปตั้งอยู่
อืม ฮะ
เขาก็ประเทศเขาก็เห็นเป็นของประดับนะคุณ
ก็เป็นเรื่องของปกติของเขาใช่ไหมฮะเราก็เคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้ก็หลายข่าวแล้ว
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง ติดดาวกันเอาไว้ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกเพียบไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับชมกันแบบสดๆ อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook TNNLIVE หรือง่ายกว่านั้นติดตามได้ทุกช่องทางจากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ